เดี๋ยวเราพามาแอบดูสองพี่น้องครับเขาทำอะไรกันครับ ดูครับ ก็สวัสดีครับพบเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ วันนี้ดูครับสองพี่น้องครับทำอะไรกันไม่รู้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าครับ โอ้นี่ออกคนเดียวเลยเหรอครับ วันนี้ออกคนเดียวเลยเหรอครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่ฟิล์มมาออกคนเดียวเลยครับสุพรรษา เล่นน้ำ นอนแล้ว นอนเลยนอนเลย
อย่าดิ
ถึง เดี๋ยว สุพรรษานี่แก้โซ่ปุ๊บวิ่งมาเลย <coughs> เล่นหนักแล้วครับ
โอ้เล่นตัว
พิมพ์อย่าพูดนะ อุ้ยเรียบร้อยอีกแล้วครับ
อืมไหน
เรียบร้อยครับพูดไปสองอันแล้วครับพ่อสุพรรษาสองอันแล้วครับ สุพรรษาทำพูดแตกสองอันแล้วนี่
ทำไมน้ำไหลเข้า
นอนแล้วครับตอนนี้ แต่วันนี้สุพรรษาได้ไม่สนใจใครแล้ว เอาอย่างเดียวครับจังหวะนี้ นอนลงเลย เล่นแรงมากครับสุพรรษา อันนี้สุพรรษากล้าอาบครับ ไม่ห่วงไม่ฟิล์มเหรอนี่
อะไรแดงๆ
อะไรเนี่ย งงละ เดี๋ยวร้องแล้วมีความสุข ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับตอนนี้ไล่จับโซ่อีก จะเล่นโซ่อีกหรือเปล่า อยากกินน้ำหรือเปล่าครับ เอาให้กินน้ำหน่อย นี่ พากันไป เออ เนี่ย สุพรรษานี่ติดสระน้ำแล้วครับทีนี้ เห็นสระน้ำไม่ได้ครับวิ่งมาอย่างเดียวเลยครับ เวลาที่คนจะมัดหรือแก้นี่ ขึ้นสระน้ำทันทีครับแก้ปุ๊บวิ่งมาเลยครับ แต่ถ้าพี่ฟิล์มอยู่ไกลๆสระน้ำหน่อยก็ไปหาพี่ฟิล์มครับ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆสระน้ำนี่ ไม่สนใจพี่ฟิล์มครับวิ่งมาครับ
อย่าถูตาหน่อยวิ่งเลย มาเร็ว
ฮะ มาเลย อาสมัยบอกว่าจะปล่อยใจบุญมาอยู่กับสุพรรษาครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ปล่อยจริงแล้วครับ ปล่อยจริงบอ ปล่อยเลยไปเลย อาสมัยพูดหลอกเล่นอย่างนั้น เนี่ย พูดจริงครับจังหวะนี้ ช่องแควเจียงครับ แต่แกใจบุญมาเล่นด้วยเลย สุพรรษานี่ก็เล่นไม่สนใจเลยนะนี่ เนี่ย เล่นไปเล่นไป ไม่ต้องเกรงใจ เล่นดินแล้วฟิล์ม เนี่ย เอาละครับตอนนี้ มาครับ
มาแล้ว โอ้ยโอ้ยอีกครั้งหน่อย
<laughs> ใจบุญรีบครับบอกอยากเล่นแล้ว เอาครับ
มา
ไป เดี๋ยวทักทายกันหน่อย
สัมผัสหน่อย
ทักทายกันหน่อยเร็ว ทักทายกันหน่อยดิ ใจบุญ ไม่ลงน้ำเลยครับ ถูต้นไม้อย่างเดียว ใจบุญนี่ขนเยอะมากครับ
ถอยถอย ถอย
สมัยจัดการเองครับ
ถอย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 
ดูผมครับยาวมากเลย
เจ้าบุญนี่เป็น น้องของไอ้นี่เองนะ ต้นอ้อไหม
ใจบุญเป็นน้องต้นอ้ออีก
บุญ9 ปี 9 ปีแล้วเจ้าบุญ
แต่ตัวนี้เท่ากันกับต้นอ้อเลยนะครับ
ต้นอ้อกี่ปีแล้ว
ประมาณ14เลย
ฮะ
13 14
ถึงแล้วโบ
ก็รุ่นกี่ไหน
ถึงหรอ
รุ่นกี่ไหน14ไหน
12 13อะไรเนี่ย
ใช่
สุภาษาดิ
พรรษากี่ปีฟิล์ม
5 ขว
5 ขวบครับ ตัวใหญ่ๆต้องพี่ใจบุญนั่น
ตัวใหญ่อยู่อ่ะ
<laughs>
ตันตัน
อ้วนๆตันๆครับ
ตันตันครับ
น้ำก็ไหลค่อย
น้ำไม่ค่อยแล้วครับ ไหลแรงอยู่
แรงนั่น
แรงอยู่ เยอะ
นี่
เยอะ เยอะ
ถูเขา พี่เอาคู่ออกไกลหน่อย อย่าแตก เลย นี่ใจบุญมาเล่นด้วยกันครับวันนี้ นานๆทีครับที่ใจบุญจะได้มาเล่นกับน้องๆแบบนี้ครับ ส่วนมากจะอาบเดียวเนาะ
เดียวครับ โชว์เดียวครับส่วนมากจะโชว์เดียว
นี่แพ็คคู่ครับ
เอาแล้ว
เริ่มเวียนสระน้ำแล้ว
เอาแล้ว ไม่รู้นะครับ เออ
ถูแรงมาก
ขึ้นต้นไม้แล้ว ดู
นี่พามาดูความน่ารักนะครับ คนสายเห็นใจบุญเราไม่เล่นน้ำเลยครับ
ลุง ลุง จับเสือกอมาเทียงเลย จับเสือกอมาเทียงเลย
นี่พ่อมานี่ก่อนเดี๋ยวใส่รหัสให้
มีแกก้นแล้ว
นี่ มาเล่นด้วยกันครับ ช่วงเย็นครับ
ได้จะพาลง มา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 
<laughs> นี่นาจะซ้อมให้ลงสาครับ <laughs> เรียกใจบุญไม่ไปครับ
มา มาแล้วมานี่
ใจบุญติดใจแล้วครับตอนนี้
มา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  มา มานี่เร็วมานี่เร็ว
ถูแล้ว
ไม่เคยเห็นสระครับ ไม่เคยลงสระ
ไม่เคยลงสาครับ ยกขาแล้ว
โอ้โห
จะปีนต้นไม้หรือเปล่าครับตอนนี้ จะปีนต้นไม้เหรอ
ต้นไม้แล้วครับ
อ้าว เยอะ สุพรรษาไปแล้ว ไม่เกรงใจแล้วนะสุพรรษาบอก <laughs> ก้าวครับตอนนี้ ก้าวขึ้นแล้วไปแล้วครับสุพรรษา
ตาไปแล้วครับ
อันนี้ไม่สนใจสระครับสนใจแต่ต้นไม้ครับนี่ เฮ้ยเห็นสุพรรษาเล่นแล้วสุพรรษาชวนครับตอนนี้
สุภาษาชวนอยู่ครับ
ลังเลครับจะขึ้นดีไหม ลังเลแล้วใจบุญหันซ้ายหันขวาแล้วครับ
ยังสงสัยอยู่ครับ
ยังสงสัยอยู่
ว่าจะเอาไงดี
จะขึ้นดีไหมเนาะ
จะอยู่หรือจะถอย ดูครับสงสัยครับ
จะก้าวขึ้นก็ไม่กล้าขึ้นครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับ เดินวนไปวนมาครับ
พาน้องเล่นกลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาสุภาษาเล่นกลครับคอยดู
เล่นกลคืออะไรครับ
ทางเขาห้าวครับ เล่นกลคือมั่วซั่วเลยครับ อารวาส
เยอะ นอนแล้ว
โอ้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  เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่เกรงใจอาสมัยเลยครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการทรมานช้างนะครับผม เขาคันนะครับให้เขาถูนะครับ
เขาติดกันครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราให้รับชมเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ
จบแล้วแท้สวัสดีครับ จบแล้วแท้
<laughs> 11 นาทีกัน
ฮะ มาอีกวันนั่น